สวัสดีจ้า วันนี้มาหาย่านะจ้า ก็เลยนี่ต้นแฟรเดอร์ ภาษาสวีเดนเขาเรียกแฟรเดอร์ เอาไปทำอะไรวะติ เอาไปทำน้ำ ดอกมันเอาไปทำน้ำซับได้จ้ะ เอาไปทำน้ำหวานนะจ๊ะ เอาไปต้มทำน้ำหวาน แช่แข็งแล้วก็ แช่แข็งก็ได้ หรือว่าทำเป็นน้ำๆ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้จ้ะ แต่ย่าชอบแช่แข็งเอาไว้ แล้วเวลานั้นแกก็เอาออกมาตักแล้วก็ผสมกับน้ำ ดื่มเย็นชื่นใจจ้ะ ต้นนี้ย่าเป็นคนปลูกเอาไว้ แกบอกว่าแกปลูกไว้ตั้งแต่แกย้ายมาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆ 30 ปีละต้นนี้จ้ะ หน่วยมันก็เอามาทำแยมได้นะจ๊ะนี่ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทันเป็นหน่วย มันเป็นแต่ดอกอยู่เลย นี่จ้ะ ดอกแฟรเดอร์นะจ้า หอมเกินจ้ะเอ้ย หอมมากเลยเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้หอมหอม นี่จ้ะ ดอกงามงามเนาะ ดอกน้อยๆ ฝอยๆ ฉันยังไม่ได้รับสัมปทานจากย่าเลยนี่ ฉันยังทำไม่เป็นเลยดอกไอ้น้องเนี่ย มีแต่ย่าทำให้กินจ้ะ อันนี้มันกำลังจะร่วงแล้ว มันกำลังจะเป็นหน่วยแล้ว โอ้ย หอมเกินจ้ะเอ้ย ยืนอยู่ตรงนี้หอมหอม บอกแกว่า มาม่า ดอกแฟรเดอร์เป็นดอกเต็มเลย มาม่าบอกว่า โอ้ย เดี๋ยวจะให้หลานชายมาเก็บให้ ว่างั้น ฉันเก็บไม่ไหวแล้วว่ะ คอยดูดู